สวัสดีสวีดัสตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงนะคะเดินออกมาจากดอนเมือง เราเลือกลงดอนเมืองเพราะว่า save ชีวิตนะคะ เนื่องจากว่าต้องเลือกไฟที่เช้าที่สุด ไปค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ร้านอาหารนะคะก่อนที่เราจะไปแฟนไซน์กันไปเอาแฟนไซน์มาแล้วดูแต่ว่าตอนนี้นะคะเพื่อนของเราก็ได้ซื้อแฟนไซน์ตามไป ทุกคนคือแบบเขินอะแล้วก็ไม่รู้ว่าคุยอะไรกับนุนิวอะดีอะแต่ว่าคนอื่นอะเตรียมไว้หมดแล้วนะว่าแบบจะคุยกับพี่เนทเรื่องนี้จะคุยกับเจมส์เรื่องนี้แต่ว่าไม่รู้จะคุยกับนุนิวเรื่องไหนดี นี่จะเข้าไปแล้วนะคะทุกคนตอนนี้เวลาเที่ยงนะคะจะเข้าไปแล้วนี่ ก็
เอ ที เค เอ ที เค ไหมครับ
เรียบร้อยค่ะ
โอเคสองพันห้าลิฟต์เชิญครับ
ขอบคุณค่ะ โอ้ยโอ้ โอ้ นี่นะคะทุกคน เริ่มจากเห็นไหมมีพี่ซีมีนุนิวแล้วก็มีเจมส์แล้วก็มีพี่เนท ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากทำไงดีเร็ว สวัสดีค่ะพี่ซี
สวัสดีค่ะ Fighting
ไป <laughs> พี่ซีแบบหล่อมากพี่ซีควงแขนหน่อยได้ไหม
โอเค
นี่อย่างเงี้ย
มันคืออะไรอ่ะ
<laughs> ควงแขนเลยค่ะ
อ๋อโคแคน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนุนิว
โอ้ยชื่อไฟ
แฟนอะไร
ชื่อไฟติ้งเหรอครับ
ใช่ครับ
จริงโอ้ยชื่อไฟติ้งเหรอครับ
ใช่ครับ <laughs> นูนิวเมนนูนิวอ่ะ
โอ้ยพี่ใคร
เจอครั้งแรกเลย
แบบ ขอหัวใจได้ไหม
นะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับเจมส์
ับ ไฟเอ่อพี่ไฟติ้งเหรอครับ
อุ้ยพี่ได้ไงอายุเท่ากัน
อ๋อเหรอ
งอนแล้วเนี่ยเจมส์
ไฟติ้ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องไฟติ้ง
พี่เนท
ครับ
จองอั้งโลมาสองครั้งแล้วเราวันนี้ได้ทรายวันนี้ได้ทรายก็เลยไม่ได้กินอั้งโล
ไม่ได้เลยเหรอ อ๋อแต่ก็ไม่ได้ไปไม่เป็นไรครับวันหลังนะครับ
<laughs> อยู่ขอนแก่นเดี๋ยวมาใหม่นะคะค่ะบ๊ายบาย
ได้ครับได้ครับผมครับ
ได้มาแล้ว เดี๋ยวแกะให้ดูนะทุกคน คือเลือกคนเขียนชื่อได้แค่คนเดียวเราเขียนไปแล้วนี่โน้ตนิวเขียน Fighting เหมือนตัวหนังสือเราเขียนเองเลยอะ <laughs> เหมือนมาก แล้วก็อันนี้ของเจมส์ของพี่เนทแล้วก็ ของพี่ซี พี่ซีแบบเราเรียนชื่อด้วย Fighting
Fighting.
ก็ทรายเสร็จแล้ว จะเอาคลิปให้ดูแต่ละคนแม่งโคตรไม่มีสติ <laughs> ค่ะก่อนนะคะ ได้ทรายไปทั้งหมด ห้าสิบหก วินาที ส่วนเราได้ทั้งหมด สี่สิบหก วินาที โคตรไว ไม่เป็นไรนะคะทุกคน ถือว่า success เล่นมุกควงแขนกับพี่ซี แต่ว่ากับนุ้นนิวก็คือ อึ้งกิมจิ
ไม่ได้พูดอะไรกับพี่ซีอีกแล้วค่ะ
นี่ ไม่พูดอยู่คำนึง พี่อะไรนะ
พี่ซีหล่อมากประโยคเดิม
ใช่ ประโยคเดียว ประโยคเดิม basic ใครกลับไปดูคลิปกันก่อนก็จะรู้ว่าพูดเป็นอยู่ประโยคเดียวจริงๆ
ประโยคเดียว
ตอนนี้นะคะ เราก็ใส่เสร็จแล้วเราก็ออกมาแล้วนะคะ เรากำลังจะไปกินข้าวนะคะ ที่ร้านเนื้อแท้นะคะ เดี๋ยวขึ้นรูปแปะให้ดูนะคะ ลืมถ่ายคลิปมาถึงปุ๊บจ้วงเลย รู้อีกทีก็คือเรียบร้อย สปาเกตตี้เนื้อ แล้วก็ซีซ่าสลัดนะคะ แล้วก็ เนื้อหัวหอมกระเทียม แล้วก็ขนมปังกระเทียม จะลองซูม iPhone ดูนะคะ โอ้ เห็นว่าน้องมาทีนี้
Jingle bell, jingle bell, jingle bell, jingle bells swing, jingle bells ring, snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun.
ร้องตามหนูด้วยเพลงหนูเฮียชอบมาก
โอ้ ยังไม่ได้ร้องเลย
เชิญเชิญเชิญให้กำลังใจนุนิวอยู่ด้านล่าง
ครับบ๊ายบาย
ครับ
ฝากหนูนิวด้วยครับ
โอเคทางนี้
How long will I want you? As long as you want me. เธอและฉัน จับมือเคียงกันนับจากนี้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี เมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้ โอ้
ครับชื่อชื่อกิจกรรมอะไรนะครับ
พาทัวร์ลงไอจี
กิจกรรมนี้มันสองแง่
พวกเราอ่ะเปรียบเสมือนว่า นั่งรถทัวร์ไปด้วยกัน
มานั่งรถทัวร์ด้วยกัน
พาไปชม ไอจีของพวกคุณ อ่า สี่คนแรกครับ รูปมา ภาพแรกของคุณ อธิบายหน่อยฮะ
รู้ไหมว่าอันนี้ภาพนี้เป็นคอนเสิร์ตแบล็คพิงค์ที่เกาหลีครับผม แบบชิดแบบติดขอบเวที
ครับ
และสิ่งหนึ่งที่เราได้กลับมา ผมรู้สึกว่า เหมือนเราเข้าใจทุกคนแล้วอะ เออ มันแบบจริงๆมันเป็นเข้าใจความรู้สึกทุกคนมากๆเลยแบบว่าอ๋อมันเป็น feel นี้นี่เอง
ใจฟูมีความใจฟู่มาก
ใช
ยังไงฮะ
เป็นหนึ่งความภูมิใจมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าเออเราก็ทำได้เหมือนกันเนาะก็เป็นคอนเสิร์ตในวันเกิดครั้งแรกในชีวิตครับผมซีมีโชว์ครับผมที่มีทุกคนใครไปบ้าง
โอ้โห
สนุกไหมสนุกไหม
รูปแรกขึ้นมายังไงฮะ
เราเราก็น่าจะหลาย ๆ คนยังไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนครับผมเรารู้สึกว่าคือเราซ้อมกันหนักแล้วก็เราใช้ชีวิตด้วยกันมาค่อนข้างหลายสัปดาห์ครับผมอดทนแล้วก็เหมือนกับ
ครับ
ซ้อมให้มันออกมาให้ดีที่สุด เหมือนกับนอนดึกตื่นเช้าเพื่อที่จะให้ทุกคนได้รับชมคอนเสิร์ตแรกของพวกเรา
ยังไงฮะรูปนี้
เนี่ยคือตอนแรกเนทจะรับคูเปอร์มาเลี้ยงใช่ไหมครับผมแล้วคือจริงๆอ่ะคืออันเนี้ยเนทเข้าใจว่าเป็นคูเปอร์แต่คือจริงๆอันเนี้ยจะเลี้ยงคูเปอร์แต่ว่าไอ้ที่เนทอุ้มอยู่อ่ะคือชูชูครับผมก็เลยรู้สึกว่าเออสงสัยว่าน้องคงใหญ่อยู่เลยจริงๆอ่ะเพราะว่าคือรูปนี้เนทตั้งเป็นรูปแรกแต่เนทคิดว่าเป็นคูเปอร์แต่ทีนี้เป็นชูชู
โอเคภาพของเจมส์ขึ้นมา
คือผมอะก็เป็นติ่งแบ็คพิงค์เหมือนกันครับผมใช่ผมจะชอบลิซ่ากับโรเซ่จริงๆก็ชอบหมดเลยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าคือเราไม่เคยคิดว่าจะได้ไปดู
ครับ อืม
ใช่แล้วอีกอย่างหนึงคือเราได้ไปดูกับพี่กับอ่ากับพี่เนทพี่ซีกับน้องนิวอะไรเงี้ยครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่แบบใช่
ประทับใจ
ใช่ยกวงไม่หยุดเลยเจ
โอ้โหเรียกว่าเต็มคาราเบล
ชอบเพราะว่าได้บินครับ
ชอบที่ได้บิน
เพราะว่าไม่เคยบินเลยครับ ใครจะเคยบินล่ะครับ ครับก็ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตครั้งที่สองละกันครับ แต่ว่าเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรก
ครับ
ก็เพิ่งผ่านไปเมื่อเดือนเจ็ดที่ผ่านมาครับ นี่อันนี้ก็นั่นเลยครับ ดี เอ็ม ดี Land เป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกในชีวิตครับ
จะเห็นเราได้ไงวะ
อันนี้เมื่อกี้เป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกครับ แต่วันนี้เป็นคอนเสิร์ตแบบว่าครั้งแรกครั้งแบบครั้งแรกเลยครับ ตอนนั้นโอ้ยิ่งกว่ายิ่งตื่นเต้นยิ่งกลัวกว่านุนิว Magic Day อีกครับ เพราะว่าไม่เคย แล้วตอนนั้นใหญ่ใหญ่กว่าที่นุนิว Magic Day ด้วยครับ
หากวันไหนวันนี้เรายังอยู่ด้วยกัน ไม่รู้ว่าใจฉันจะมีความสุขมากขนาดไหน คงได้ทำให้เธอยิ้ม คงได้บอกคำว่ารักเธอไกลๆคงได้ทำอะไรอีกมากมาย ที่ยังค้างคาใจจากวันนั้น
Five step like left to my beat. I like the moon roll with me, baby. Know that I got that heat. Let me show you 'cause talk is
เธอได้ยินเหมือนกันหรือไม่ มันคือเสียงเต้นของหัวใจ ทุกๆครั้งที่เรานั้นใกล้ เสียงหัวใจของฉันมันบอกว่าดีใจ ทุกครั้งที่เจอกันดีใจ เมื่อเรานั้นใกล้กันเชื่อไหมทุกครั้งที่ได้เจอ มันเป็นความสุขของหัวใจ เมื่อเราได้พบกันเสมอ ใจมันเต้นแรงทุกครั้งเมื่ออยู่ใกล้เธอ เห็นหรือเปล่าทำอะไรไม่ถูก มันจะลุ้นเกินไปไหม ก็มันชอบคุณนะแต่เดี๋ยวก่อนยังทำใจไม่ทันอยากบอกแค่ไหนแต่เดี๋ยวก่อนแค่ไม่รู้มันไม่รู้ว่าต้องกด unfriend ให้ไว ว่าเธอเห็นที่ส่งไป แล้วเธอไม่คิดอะไรเอาไหม จากที่เธอได้รู้ฉันก็จะรักแค่เธอ คำว่ารักของฉันมีเอาไว้ให้เธอ เมื่อชะตาชีวิตจะขีดให้เราพบเจอจะกอดเธอไว้ให้นานเท่านานฟ้าหรือดินจะพ้นเราจะข้ามผ่านไป ไกลแสนไกลแสนไกลหัวใจเราใกล้กว่านั้นแม้ว่าคนทั้งโลกไม่อยากให้เรารักกันแต่ฉันเชื่อว่ารักเธอไม่แพ้สิ่งใด ฉันขอแค่เธอได้โปรดฟังไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะหายไป หายไป คิดถึงเพียงแต่เธอรู้ไหม ขอให้เธอรับรู้เอาไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะสนใจ ผู้ใด หมดทั้งใจแค่เธอไม่เคยเปลี่ยน
จบแล้วแล้วก็รอถ่ายรูปนะคะ อันนี้สิบต่อสี่เอ้ยสี่ต่อสิบแล้วก็อันนี้สิบต่อสี่แล้วก็ เออสี่ต่อห้าด้วย ก็คือถ่ายสองรูป เยี่ยม นี่เขาบอกว่าห้ามเอาโทรศัพท์ขึ้นไปนะทุกคน น่าจะรอดูรูปจาก ทางงานทีเดียวเลยนะคะเขาก็ถ่ายรูปกันอยู่นะคะ แต่ว่าไม่ได้เอาโทรศัพท์ขึ้นไปนะทุกคน นี่อย่างนี้เลย นี่เขาเข้าคิวกันอยู่ ไป นี่คือของที่เราได้ โอ้ my god
จี สามสี่ จี สามห้าค่ะ
เห็นแล้วดูนิว ดูลำดับนี่นะคะ จะใส่นี้ได้หรือไม่ ทุกคนโคตรสู้ชีวิตดูของ โคตรเยอะ